สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้ง Awning ข้างรถนะครับแนว car camp หรือ ไอ camping car ที่เพื่อนๆรู้จักกันดีนะครับ นี้เป็นการติดตั้งแบบ ใส่ข้างเดียวนะครับ เราไม่ได้ใส่ขาเหล็กแบบสี่ขา เต็มรูปแบบนะครับ ก็คือติดสองขา อุปกรณ์ก็ตามรูปครับ เป็นขาจับเหล็กสองชิ้นนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์สำหรับ tarp ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็ติดสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เพื่อกันรอย กันรอย บีบจับ เผื่อรถเราจะเป็นจะเป็นรอยนะครับ ติดทั้งสองข้างเลยครับ ที่เราจะติดตั้งตัวยึดจับนะครับ เสร็จแล้วก็นำตัวหนีบนะครับ ขึ้นมายึดเลยครับ ยึดโดยน็อต สองตัวที่ทางร้านค้าเตรียมมาให้เรา ขันยึดไว้แล้วนะครับ
Fire I am forever again to have a
ก็ติดตั้งทั้งสองด้านเลยนะครับ ให้เสร็จเลย
time. This love will
จากนั้นก็เอาทาร์ปที่เตรียมไว้นะครับ ขึ้นยึดติดได้เลยครับ
We're gonna be my macho, you like steel, and it's so real. We're gonna be my macho. Gonna be alright.
ใส่น็อตยึดทั้งสี่ตัวนะครับ สองด้านสี่ตัว ขันยึดน็อตทั้งสี่ตัวให้แน่นเลยครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้ง Awning tarp ข้างรถ เดี๋ยวเรามาดูตอนกางใช้งานกันนะครับ <coughs> ว่า จะใช้งานได้แค่ไหน เสร็จสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากางเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ก็สวยงามครับ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ก็ขอจบการรีวิวการติดตั้งทาร์ปข้างรถ มีอะไรสงสัยติดต่อสอบถามได้นะครับ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ